ในลำดับนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะกลับเข้าสู่บริเวณพื้นที่ด้านหน้าเวทีเราจะมาเข้าสู่ช่วงของการแถลงข่าวนะคะสำหรับพิธีการแถลงในวันนี้ก็จะมีหลากหลายหัวข้อที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟ้าทะลายโจรสมุนไพรร่วมต้านภัย covid19 แล้วยังมีมุมมองนะคะเกี่ยวกับการใช้ฟ้าทะลายโจรในผู้ป่วย covid19 รวมไปถึงประเด็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ฟ้าทลายโจรนะคะที่ทุกท่านเนี่ยนะอยากจะทราบเรื่องของแนวทางการควบคุมโรคภายหลังจากการได้รับวัคซีนและการใช้ฟ้าทลายโจรในผู้ป่วย covid19 และนอกจากนี้เองความปลอดภัยประสิทธิภาพในการนำไปใช้กับผู้ป่วย covid19 นะคะกับสมุนไพรฟ้าทลายโจรจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะได้มารับฟังนะคะจากทางทีมผู้บริหารนะคะของทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะในลำดับนี้ขอกราบเรียนเชิญได้เลยค่ะ
เรียนท่าน นักวิชาการท่านผู้บริหารแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะคะวันนี้ดิฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังรับหน้าที่สำคัญค่ะเพราะว่ากำลังถูกมอบหมายให้ทำหน้าที่แทนท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต่างๆได้ให้ความสนใจเพราะการค้นพบว่าฟ้าทลายโจรนั้นเป็นสมุนไพรคู่บ้านแต่ขณะเดียวกันในแง่มุมของวิชาการนั้นมีการศึกษาในต่างประเทศและมีข้อมูลย่อยๆในประเทศอยู่หลายชิ้นสะท้อนถึงประสิทธิภาพของการที่ฟ้าทลายโจรน่าจะมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อไวรัสได้ดีมีการเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ดีแล้วก็มีเรื่องของฤทธิ์ในการลดการอักเสบซึ่งก็ได้ถ่ายทอดไปให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบไปเป็นระยะระยะแล้วว่า จากฤทธิ์ตรงนี้ค่ะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะซึ่งตัวแทนของท่านอธิบดีก็นั่งอยู่ข้างๆดิฉันตรงนี้เนี่ย ก็ได้ร่วมมือให้การสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งหยิบยกเอาตัวฟ้าทลายโจรนี้เนี่ยไปทำการศึกษาในเซลล์ในหลอดทดลองนะคะซึ่งเดี๋ยวท่านอาจจะขยายความเพิ่มเติมได้แล้วก็การศึกษาชิ้นนั้นทำให้เรารู้ว่าฤทธิ์ในการป้องกันนั้นเนี่ยไม่สามารถทำได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือฤทธิ์ในการกำจัดหรือว่าทำให้เชื้อไวรัสไปต่อไม่ได้ แล้วก็เลยเป็นกลายเป็นที่มาของการศึกษาต่อเนื่องในผู้ป่วยนะคะเพื่อที่จะค้นหาขนาดของยาที่เหมาะสมในการรักษาในผู้ป่วยซึ่ง ในระยะนี้ระยะเริ่มต้นเราเลือกที่จะต้องศึกษาในกลุ่มผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรงนะคะ ข่าวนี้ได้เคยเรียนแจ้งไปกับพี่น้องสื่อมวลชนค่ะว่า การใช้ฟ้าทะลายโจรในผู้ป่วย covid19 ที่อาการไม่รุนแรง ในระยะเริ่มต้นเราสะสมผู้ป่วยมาเรื่อยๆ พร้อมกับข้อมูลที่มีความถูกต้องความครบถ้วนในการบอกเล่า แล้วก็ล่าสุดเคยได้เรียนว่ามีผู้ป่วยอยู่ 304 ราย ซึ่งได้รับฟ้าทะลายโจรในปริมาณที่เหมาะสม นั่นก็คือ 180 มิลลิกรัมของแอนโดรกราโฟไลด์และแบ่งให้เป็น 3 ครั้ง ให้ต่อเนื่อง 5 วันแล้วหยุดนะคะ กลุ่มนั้นเนี่ยอย่างที่ได้เคยเรียนไว้ค่ะ ทุกรายดีขึ้นหมด แต่ว่าข้อมูลตรงนั้นเป็นเพียงข้อมูลระยะเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ เราพยายามใช้เวลาในการเก็บ แล้วก็แจกแจงข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน ซึ่งล่าสุดนี้นะคะในระยะของการระบาดในช่วงเดือนธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา ก็มีอีกพีคหนึ่งที่สำคัญ และเราก็ได้สนับสนุนได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลของรัฐทั้งสิ้น 9 แห่งนะคะ มีการใช้ฟ้าทะลายโจรในการรักษาผู้ป่วย covid19 ที่มีอาการรุนแรงน้อยอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ จากตัวเลขเดิมนะคะ 304 นั้น เราได้มีการแจกแจงทำความถูกต้องชัดเจนแล้วก็รัดกุมยิ่งขึ้น พบว่ามีผู้ป่วยทั้งสิ้น 309 คนในการศึกษาครั้งนี้นะคะ 309 คนนี้เนี่ยปรากฏว่ามีอยู่ 306 คนที่มีอาการดีขึ้นชัดเจนใน 5 วัน และแน่นอนค่ะว่าอาการจะดีขึ้นได้ชัดตั้งแต่ภายใน 3 วันแรก วันที่ 4 วันที่ 5 ก็ดีขึ้นชัดเจนจนกระทั่งสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ เมื่อสักครู่ที่ฉันบอกว่ามีผู้ป่วย 309 ราย แล้วดีขึ้น 306 อีก 3 รายเป็นอย่างไร อันนี้เป็นข้อมูลที่ชัดเจนอีกเช่นกันค่ะว่า เราพยายามวิเคราะห์ทำความเข้าใจและพบว่า 3 รายนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีอาการแย่ลงนะคะ แล้วก็เกิดภาวะปอดบวม ซึ่งแม้ว่าในรายละเอียดบางรายอาจจะได้ยาไม่ครบ บางรายอาจจะมีปัญหาอื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เราก็ต้องยอมรับค่ะว่า 3 รายนี้เนี่ยเกิดภาวะปอดบวม ซึ่งถ้าหากคำนวณเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยก็พบว่ามีผู้ป่วย 0.97% ที่อาการแย่ลง แต่ทั้งหมดนี้ก็ในที่สุดก็รักษาหายแล้วก็กลับบ้านได้นะคะ ไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะคะ ขยับไปอีกกลุ่มหนึ่งที่เราพยายามศึกษาเปรียบเทียบกันก็คือกลุ่มของผู้ป่วยที่ไม่ได้รับฟ้าทะลายโจร เป็นกลุ่มเริ่มต้นที่อาการคล้ายคลึงกันนั่นก็คืออาการไม่รุนแรง เราพบว่ามีผู้ป่วยอยู่ 526 ราย ไม่ได้รับฟ้าทะลายโจร ในกลุ่มนี้ปรากฏว่า พอติดตามผลการรักษามีอยู่ 77 ราย ที่เกิดอาการแย่ลง รวมถึงมีภาวะปอดบวมหรือนิวโมเนียด้วย ในอัตราของกลุ่มที่ไม่ได้รับฟ้าทะลายโจรนั้นเนี่ยจึงคิดเป็น 4.64% ที่มีอาการแย่ลง ถ้าทุกท่านเปรียบเทียบตัวเลข 2 ชุดนี้จากฐานข้อมูลผู้ป่วยเดียวกันนะคะ กลุ่มหนึ่งได้ฟ้าทลายโจรอาการแย่ลงประมาณ 1% เท่านั้น ส่วนกลุ่มที่ไม่ได้ฟ้าทลายโจรอาการแย่ลงถึงประมาณเกือบจะ 15% ความแตกต่างตรงนี้เป็นแนวโน้มจากการศึกษาที่ทำให้เราเห็นโอกาส เห็นทางเลือกที่ดีมากในการรักษาผู้ป่วยโควิดในระยะเริ่มต้น ซึ่งอย่างที่เรียนคืออาการยังไม่รุนแรงนี้ด้วยฟ้าทลายโจร นอกจากนี้แล้วเรายังพบว่า ในแง่มุมของฟ้าทลายโจรนั้นยังไม่เคยมีข้อมูลใดที่ออกมาบอกว่าไม่ได้เรื่องไม่ได้ผลอย่างเป็นสถิติหรือข้อมูลที่ชัดเจนในทางกลับกันค่ะ เรากลับพบว่ามีทั้งข้อมูลในห้องปฏิบัติการ ข้อมูลในการศึกษาในระดับของเซลล์ หรือว่าข้อมูลในต่างประเทศ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีแนวโน้มในการสนับสนุนว่าฟ้าทลายโจรน่าจะมีประโยชน์อย่างยิ่งในเรื่องของการรักษาโควิด-19 รวมถึงโรคติดเชื้อไวรัสอื่นๆอีกด้วยนะคะ นอกเหนือจากประเด็นในเรื่องของการรักษา แนวโน้มในการรักษาที่ดีแล้วนั้นนะคะ อยากจะเรียนด้วยค่ะว่า ด้วยความที่ตามที่ท่านรองนายกได้กรุณาให้ข้อมูลว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยก็เป็นสมุนไพรที่มีอยู่มากมายปลูกง่าย แล้วก็ราคาถูกนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่เราได้ทำการวิเคราะห์กันด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้พาราเซตามอล ถ้าหากว่ามีผู้ป่วยที่เป็นโควิด-19 นะคะ ใช้พาราเซตามอลในการลดไข้ของเขา จะใช้ยาในราคาอยู่ที่ประมาณ 60 บาท อาจจะเป็นราคายาไฮโซนิดหน่อยนะคะ 60 บาท แต่ถ้าเราปรับจากการใช้พาราเซตามอลธรรมดา เปลี่ยนมาใช้เป็นฟ้าทลายโจร อาจจะด้วยมุ่งหวังในฤทธิ์ลดไข้ แล้วก็ด้วยความโน้มเอียงที่เขาสามารถที่จะช่วยรักษาโควิด-19 ระยะที่อาการน้อยๆได้เนี่ยนะคะ เราจะใช้ ยาฟ้าทลายโจรในราคาประมาณ 180 บาทต่อราย นะคะ นั่นหมายความว่าใน 5 วันนี้เนี่ยใช้ฟ้าทลายโจรในราคาเพียงเท่านี้เท่านั้นนะคะ อดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับยาที่เราต้องสั่งมาจากต่างประเทศ และดูเหมือนว่าทางกรมการแพทย์ ก็ให้ความสนใจอยู่ นั่นก็คือยาต้านไวรัสที่ชื่อฟาวิพิราเวีย ยกตัวอย่างมาตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นคอร์สของฟาวิพิราเวียเนี่ย1คอร์สจะใช้เงินถึง 4,800 บาทโดยประมาณ ดังนั้นผลลัพธ์ที่เราเจอณเวลานี้นะคะ ด้วยเหตุผลของการใช้ประโยชน์ ด้วยเหตุผลของการเป็นทางเลือก แล้วก็ความจำเป็นในภาวะที่เรายังจะศึกษาอะไรที่ลึกซึ้งชัดเจนกว่านี้ยังไม่ได้ จึงเป็นข้อเสนอว่าฟ้าทลายโจรในขนาด 180 มิลลิกรัมของแอนโดรกราโฟไลด์แบ่งให้วันละ 3 ครั้ง น่าจะเป็นทางเลือกสำหรับผู้ป่วยในระยะเริ่มต้นที่อาการยังไม่มาก เราคาดหวังค่ะว่าตรงนี้จะทำให้เราช่วยชะลอหรือลดหรือบรรเทาหรือยุติอาการของโรค และประหยัดการใช้ฟาวิพิราเวีย หรือยาต้านไวรัสอื่นๆ รวมถึง อาจจะสามารถช่วยลดอัตราการเสียชีวิต ลดการเข้าอยู่ใน ICU ซึ่งตรงนี้เนี่ยแต่ละรายต้องใช้ กระบวนการรักษาในมูลค่าเป็นหลักล้านเลยทีเดียวนะคะ อันนี้จึงเป็นที่มาที่เราได้พยายามสนับสนุนเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นตามนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรี และในขณะนี้นะคะกับเรียนพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็เรียนถึงนักวิชาการท่านผู้บริหารที่กำลังติดตามเรื่องของฟ้าทะลายโจรอยู่ค่ะว่า กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้รับการสนับสนุนจากทุกๆ กรมที่อยู่รอบๆข้างตรงนี้นะคะ แล้วเรายังเดินหน้าในการที่จะศึกษาต่อไปค่ะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นี่ถือเป็นเพื่อนร่วมทางของเราที่สำคัญมากๆ เรามีการออกแบบการศึกษาในแบบที่ในภาษาหมอหมอภาษานักวิจัยจะเรียกว่าเป็น randomized control trial ซึ่งจะมีการศึกษาเปรียบเทียบ ด้วยการสุ่มตัวอย่างโดยที่กลุ่มตัวอย่างไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้รับการรักษาอะไรอยู่ แล้วมาเปรียบเทียบกัน ซึ่งอันถือว่าเป็นการศึกษาที่มาตรฐาน ตอนนี้เราเก็บข้อมูลแล้วก็พยายามที่จะนำเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาวิเคราะห์ และ ดูมีแนวโน้มเหมือนจะเป็นข่าวดีได้ แต่เรายังไม่สามารถยืนยันจนกว่าผลลัพธ์นั้นจะออกมา ซึ่งเราก็จะรีบเผยแพร่ความก้าวหน้าเหล่านี้ทันทีที่ได้รับทราบข้อมูลที่ชัดเจนและถูกต้องนะคะ อันนี้ก็คงเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ แตกต่างจากหลาย ๆ วันที่ผ่านมาถึงความชัดเจนว่าในผู้ป่วยที่ได้รับฟ้าทะลายโจรนั้น เราเจอผู้ป่วยอาการแย่ลงเพียงประมาณ 1% ในขณะที่ผู้ป่วยที่ไม่ได้รับฟ้าทะลายโจรนั้น มีแนวโน้มแย่ลงถึงประมาณ 14.6% นะคะ การศึกษาตัวนี้ตัวเลขนี้คงจะทำให้หลายท่านได้มองเห็นว่าวิจารณญาณในการใช้ในการเป็นทางเลือกของฟ้าทะลายโจรนั้น เป็นสิ่งที่ดูมีโอกาสอย่างยิ่ง แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะคะ ย้ำค่ะว่าการใช้ลักษณะนี้เป็นการใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์ นะคะ แล้วก็ใช้ต่อเนื่องเพียง 5 วันไม่ใช้นานเกินกว่านี้ เพราะการใช้ต่อเนื่องนั้นอาจจะมีผลเสีย แล้วก็ในกลุ่มที่มีข้อต้องห้ามดังที่เมื่อสักครู่ใน คลิปวิดีโอได้นำเสนอไปไว้ ก็คงจะต้องเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องให้ความสำคัญด้วยนะคะ ก็คงขอแบ่งปันข้อมูลจากกรมในประมาณนี้นะคะ แล้วก็หลังจากทุกท่านได้ร่วมกันแถลงแล้ว ก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลในรายละเอียดที่ทุกท่านซักถามนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะต้องขอเสียงปรบมือให้กับแพทย์หญิงอัมพรด้วยนะคะ ท่านอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะสำหรับมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ฟ้าทะลายโจรนะคะ ซึ่งลำดับถัดไปเราจะมารับฟังข้อมูลในหัวข้อถัดไปเรียนเชิญท่านต่อมาได้เลยนะคะ